เผาจริงหรือเผาหลอก ตู้ห่าวตายยกแก๊งแน่หรือ หลังจากอืดอาดรำมวยไหว้ครูกว่า สอง เดือน ในที่สุดคดีตู้ห่าวก็มีความคืบหน้าชัดขึ้นหน่อย เมื่อตำรวจเอาผิดแก๊งตู้ห่าวข้อหาฟอกเงินแล้ว เปิดฉากจับผู้ต้องหารวดเดียว แปด คนจากจำนวนหมายจับทั้งหมด สิบห้า คน ผู้ต้องหาคนหนึ่งระดับบิ๊กของวงการตำรวจไทย คือพันตำรวจเอกหญิง วัฒนารีกรชยานันท์ผู้กำกับฝ่ายความร่วมมือและกิจการระหว่างประเทศ กองการต่างประเทศ เมียของนายตู้ห่าว นายชัยณัฐกรชยานันท์รวมถึงคนใกล้ชิดสุดๆของตู้ห่าว อย่างนางสาวพัชรินทร์ อิทธิวัฒนาผู้บริหาร ดีวลักษ์รีสอร์ทแอนด์สปา ที่ตั้งอยู่จังหวัดสมุทรปราการ อีกคนที่ร่วมในคราวนี้คือนายสิทธิไพบูลย์คำนิน ซึ่งที่แท้จริงก็เป็นพี่ชายของผู้กำกับหนูนา พันตำรวจเอกหญิง วัฒนารีนั่นเอง โดยชื่อเดิมของพันตำรวจเอกหญิง วัฒนารีก็คือนางสาววัฒนารีคำนิน เมื่อสมรสกับนายตู้ห่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนเกื้อหนุนให้นายตู้ห่าวได้สัญชาติไทย วัฒนารีคำนินก็กลายเป็นวัฒนารีกรชยานันท์อย่างทุกวันนี้ วัฒนารีคำนินหรือพันตำรวจเอกหญิง วัฒนารีเป็นลูกเลี้ยงของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน ลูกเขยของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกอดีตผบตรจึงมีศักดิ์เป็นหลานของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกไปด้วยและนายสิทธิไพบูลย์คำนินที่จนมุมในคราวเดียวกับน้องสาววัฒนารีคำนินก็เท่ากับเป็นหลานของพลตำรวจเอกประชาเช่นกันนายสิทธิไพบูลย์คำนินก็เคยเป็นตำรวจมาก่อนยศพันตำรวจตรีเพิ่งออกจากราชการเพราะมีชื่อไปพัวพันคดีทุจริตก่อสร้างโรงพักและแฟลตตำรวจมูลค่าความเสียหายเกือบ สี่พัน ล้านบาทโดยพันตำรวจตรีสิทธิไพบูลย์ทำหน้าที่เป็นกรรมการประกวดราคาถูกสั่งฟ้องทั้งคดีอาญาและกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรงจากจำนวนกิจการต่างๆของนายตู้ห่าวนับสิบบริษัทที่มีชื่อนายสิทธิไพบูลย์คำนินเป็นผู้ถือหุ้นและกรรมการบริษัทแทบทั้งสิ้นหลายบริษัทมีชื่อหราครบทั้งสามคนก็คือตู้ห่าวเมียตู้ห่าวและพี่เมียตู้ห่าวคนนี้แต่ที่พีคกว่านั้นหุ้นในบริษัทสามแห่งของตู้ห่าวก่อนจะมาย้ายอยู่ในมือของนายสิทธิไพบูลย์เดิมทีกลับเป็นของคุณหญิงวารุณีพรหมนอกอดีตภรรยาของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกบริษัทที่ว่าก็ได้แก่บริษัทโมเดิร์นเจมภูเก็ตจำกัดซึ่งถือเป็นกิจการหลักของนายตู้ห่าวค้าขายเครื่องประดับคุณหญิงวารุณีพรหมนอกโอนหุ้น เก้าหมื่น หุ้นให้กับนายสิทธิไพบูลย์คำนินเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทโมเดิร์นลาเทคจำกัดจำหน่ายที่นอนยางพาราและเป็นเจ้าของเครื่องบิน private jet ของนายตู้ห่าวที่มีชื่อคุณหญิงวารุณีพรหมนอกเป็นผู้ถือหุ้นมาก่อนแต่ได้โอนให้กับนายสิทธิไพบูลย์ หกหมื่น หุ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และบริษัท King Bird Nest จำกัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารรังนกคุณหญิงวารุณีพรหมนอกโอนหุ้น หนึ่งหมื่น หุ้นให้กับนายสิทธิไพบูลย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อาณาจักรของตู้ห่าวจึงมีสภาพเป็นกิจการในครอบครัวไกลๆผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คนในตระกูลทั้งนั้นและที่น่าแปลกที่โอนหุ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีที่รัฐบาลมีการกวาดล้างทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างหนักหน่วงสมัยรัฐบาลคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหลังรัฐบาลจีนขอความร่วมมือหาทางแก้ปัญหาร้องเรียนของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ถูกลอยแพเอารัดเอาเปรียบบังคับซื้อสินค้าไม่ได้คุณภาพในเครือบริษัทนำเที่ยวรายใหญ่ที่ครอบคลุมผลประโยชน์ในเมืองไทย และหัวหมูทะลวงฟันลุยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานในสมัยนั้นนี่เองแต่ในอดีตปฏิบัติการกวาดล้างทัวร์ศูนย์เหรียญในวันนั้นบริษัทในเครือของตู้ห่าวไม่ถูกปราบไม่ถูกยึดทรัพย์แบบไม่ระคายเคืองผิวแม้แต่น้อยแต่ผู้ที่ถูกปราบปรามอย่างหนักจนถึงขั้นถูกยึดทรัพย์นับหมื่นล้านและต้องติดคุกเกือบหมดครอบครัวก็คือบริษัท โอ เอ จากห้าเสือบริษัทยักษ์ใหญ่โดนไปแค่หนึ่งเสือเท่านั้นโดยตู้ห่าวเป็นขาใหญ่ของเมืองภูเก็ตเขาประสบความสำเร็จอย่างสูงกับการเปิดทัวร์ศูนย์เหรียญจนถือเป็นห้าเสือทัวร์ศูนย์เหรียญของไทยวันนั้นสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงและตำรวจท่องเที่ยวผนึกกำลังบุกจับบริษัท โอ เอ Transport จำกัดพร้อมกับยึดรถบัสนำเที่ยวกว่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คันพร้อมเงินสดที่หมุนเวียนของบริษัทและบริษัทในเครือ สามร้อยแปดสิบเอ็ด บริษัทมูลค่ากว่า สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทแต่น่าแปลกที่บริษัทโมเดิร์นเจมของนายตู้ห่าวที่ประกอบธุรกิจแบบเดียวกันกับ โอ เอ ไม่ถูกปราบปรามไม่ถูกจับกุมไม่ระคายเคืองผิวพรรณแต่อย่างใดรอดตัวเจริญรุ่งเรืองจนเพิ่มธุรกิจขึ้นมาอีกบิ๊กโจ๊กในวันนี้ก็เลยต้องออกมาพูดว่าแปลงมาจากทัวร์ศูนย์เหรียญเป็นบ่อนศูนย์เหรียญโดยมีพฤติกรรมพฤติการเหมือนเดิมซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วขบวนการเหล่านี้ที่อยู่ในประเทศไทยได้ก็ต้องมีคนไทยให้การช่วยเหลือและอาศัยคนไทยเป็นนอมินีซึ่งเป็นพฤติการแบบเก่าที่ทำกับทัวร์ศูนย์เหรียญแล้วแปลงร่างมาเป็นบ่อนศูนย์เหรียญบิ๊กโจ๊กพูดถูกกลุ่มจีนสีเทาหรือชาวต่างชาติที่มาหากินผิดกฎหมายในไทยนั้นเพราะมีคนไทยคอยหนุนหลังแต่เสียดายพูดกว้างมากไปคนไทยทั่วไปคงไม่มีบารมีช่วยเหลือได้นอกจากคนไทยที่มีอำนาจกฎหมายในมือที่ใช้อำนาจในมือเกื้อหนุนจุนเจือค้ำจุนแบ่งปันผลประโยชน์จนร่ำรวยมหาศาลไม่อย่างนั้นตู้ห่าวจะเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไรแม้แต่เรื่องได้สัญชาติไทยสังคมตั้งคำถามการได้สัญชาติไทยและชื่อไทยนายชัยณัฐ กรชัยนันท์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มาเพราะอะไรทำประโยชน์ทำความดีอะไรให้กับประเทศไทยจากนายตู้ห่าวกลายเป็นนายชัยณัฐ กรชัยนันท์ในทุกวันนี้ได้คงไม่แคล้วเป็นผลมาจากกระบวนการของกลุ่มข้าราชการไทยที่บิดเบี้ยวที่มักแพ้ทางเรื่องผลประโยชน์ต่างตอบแทนการฉ้อราษฎร์บังหลวงการทุจริตต่อหน้าที่ของข้าราชการบางกลุ่มที่ทำกันเป็นขบวนการ วันนี้ตู้ห่าวและเมียตำรวจหญิงผิดข้อหาฟอกเงินถูกจับยกแก๊งแต่ก็ไม่ลืมว่าในอดีตเมื่อวงการทัวร์ศูนย์เหรียญภูเก็ตเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนำมาสู่เหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดเหตุวางเพลิงเผาสวนงูภูเก็ตของกลุ่มบริษัท โอ เอ โดยรปภ.ถูกตีหัวจนสลบไปนานสามวันก่อนฟื้นขึ้นมาในสภาพคนสมองพิการฝ่ายแม่ของรปภ.นางยุพินชัยทองงามสุดช้ำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายตนเองพยายามร้องเรียนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันที่ให้ช่วยแต่ก็ไม่มีอะไรพลิกผันจนบัดนี้ คดีเผาสวนงูในห้วงเวลาคดีนี้ยังไม่คืบนานถึงห้าปีตำรวจท้องที่ทำอะไรไม่ได้ผู้เสียหายต้องไปร้องที่กองปราบปรามให้เข้ามาสะสางคดีจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ผู้ต้องหาให้การซัดทอดไปถึงคนบงการสองคนที่มีการขยายผลการจับกุมตั้งข้อหาร้ายแรงทั้งพยายามฆ่าและวางเพลิงผู้ต้องหาทั้งสองก็คือตู้ห่าวกับหนูนาภรรยาของเขาซึ่งเวลานั้นก็เป็นตำรวจท่องเที่ยวยศพันตำรวจโทแต่ทั้งสองก็รอดมาได้โดยไม่ต้องต่อสู้คดีในชั้นศาลให้เมื่อยเพราะพอพนักงานสอบสวนส่งสำนวนไปห้าร้อยกว่าหน้าอัยการก็มีคำสั่งไม่ฟ้องภายในวันเดียวคดีจบแบบห้วนๆไม่ต้องมีลีลาท่ามากท่ามกลางเสียงลือทั่วเมืองภูเก็ตถึงเงินสามสิบล้านแถมเมียของตู้ห่าวก้าวหน้าในหน้าที่ราชการได้เป็นถึงพันตำรวจเอกผู้กำกับฝ่ายความร่วมมือและกิจการระหว่างประเทศกองการต่างประเทศและใหญ่โตขึ้นไปอีกเพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรได้เซ็นคำสั่งแต่งตั้งให้พันตำรวจเอกหญิงวัฒนารีเป็นคณะทำงานโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติถือว่ามีความรู้ความสามารถเข้าตานาย ตู้ห่าวผงาดยิ่งใหญ่ในวันนี้ได้ตั้งแต่เขาเริ่มเป็นเขยของครอบครัวตำรวจได้รับการส่งเสริมทั้งทางตรงทางอ้อมจากอิทธิพลความเป็นตระกูลตำรวจทำมาหากินจนรุ่งเรืองแถมยังรู้จักกับอดีตรัฐมนตรีคนดังแห่งพลังประชารัฐที่พานายตู้ห่าวไปบริจาคเงินให้พรรคพลังประชารัฐจำนวนถึงสามล้านบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลายเป็นเผือกร้อนของพลังประชารัฐในทันทีดังนั้นการจับตู้ห่าวครั้งนี้หลายคนคิดว่าตู้ห่าวก็คงจะตายยกแก๊งอาจไม่ใช่ก็ได้เพราะเมื่อถึงเวลาเผาดูดีๆว่าทำได้แค่เผาหลอกเท่านั้นหรือเปล่าก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปเพราะตู้ห่าวเองก็ไม่ธรรมดายังมีกำลังภายในเยอะและยังมีพรรคพวกคนในเครื่องแบบที่ลงทุนปลุกปั้นใช้เงินหนุนซื้อตำแหน่งให้เป็นใหญ่เป็นโตในยุคนี้ยังมีอีกไม่น้อยหากกองกำลังหนุนภายนอกรวมกับกองกำลังภายในตู้ห่าวอาจจะไม่มีการเผาจริงก็ได้นะจะบอกให้สืบจากข่าวรายงาน